กราบสวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยนะครับ กับชาญณรงค์รถบ้านนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ รถ hatchback 5 ประตูนะครับ ทรงสวยๆนะครับผม กับคันนี้ครับ เจ้า Nissan Tiida นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ เครื่อง 1,800 cc นะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ รถ 5 ประตูที่คุ้มค่านะครับ ตัวนี้เป็น Nissan Tiida เครื่อง 1,800 นะครับ ตัวท็อป ปี 2009 จด 2010 นะครับผม ออกมาวิ่งก็คือปี 2010 นะครับ ราคาครับผม กับคันนี้ 159,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ราคา 159,000 บาทนะครับผม มาแนะนำกันเลยนะครับ คันนี้มาพร้อมกับสีบรอนซ์นะครับ บรอนซ์เงินยอดนิยมนะครับ ดูแลง่ายครับ ไม่ค่อย ค่อนข้างไม่ค่อยสกปรกนะครับ สีสันนะครับ โดยรวมนะครับ สวยงามนะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผม ด้านหน้าตัวนี้เป็นตัว minor change แล้วนะครับผม ด้านหน้าก็มาพร้อม ไฟหน้าขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ถัดลงมา ก็มี skirt รอบคันนะครับ พร้อมไฟตัดหมอก ฝังไว้คู่หน้านะครับผม สวยๆ ใสๆครับ skirt รอบคันหล่อๆเลยครับผม ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ ยางคู่หน้านี่ผมเปลี่ยนเป็นปี 2022 แล้วนะครับ เพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่ๆเลยนะครับผม ถัดลงมาครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวแล้วนะครับผม แล้วก็กันสาดนะครับผม สีสันโดยรวมสวยงามครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับผม ก็ไล่ลงมานะครับ skirt รอบคันสวยๆครับ ล้อหลัง เป็นยางปี ต่ำหน่อยนะครับ แต่สภาพยังดีครับผม วิ่งไม่มีหอนนะครับผม มาชมด้านหลังครับ ไฟท้ายตัวนี้เป็น minor change แล้วนะครับผม ไฟท้ายก็จะมีขีดขาวเข้ามาแบบนี้นะครับ ดูสวยงามมากนะครับผม แล้วก็ มีสปอยเลอร์หลัง 1 ชิ้นครับ ก็บ่งบอกว่าเป็นรุ่น Tiida นะครับผม ตัว 1.8 นะครับ ขับขี่ดีเลยครับคันนี้ ช่วงล่างแน่นๆเลยนะครับผม เครื่องสภาพสมบูรณ์ครับไม่เคยติดแก๊สนะครับผม รูปทรงยังทันสมัยอยู่นะครับ ด้านนี้ก็ สีสันก็ยังเงาๆครับผม มาชมด้านในกันครับ ด้านในนะครับแผงประตูสวยงามครับผม มากับโทนสีดำครับดูแลรักษาง่ายครับผม คอนโซลอะไรทุกอย่างสวยงามหมดครับ ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีตำหนิเบาะคู่หน้านะครับด้านซ้ายกับด้านขวานี่นะครับผมยังไม่ได้เก็บงานตัวนี้ผมเก็บงานให้นะครับผมรถเพิ่งเข้านะครับ ก็คือตามปีครับผมเพราะว่าเราคนขับใช้นั่งฝั่งนี้บ่อยนะครับผมก็มีคู่หน้าครับ ฝั่งนู้นไม่เท่าไหร่ครับจะมีฝั่งคนขับนะครับผมอันนี้รายงานกันตรงๆเลยนะครับผมแต่พวกนี้ผมเก็บงานให้หมดนะครับผมแต่จริงๆภายในอ่ะตัดเรื่องเบาะไปอ่ะถือว่าดีเลยครับสวยเลยแหละครับผม พรมกระดุมรอบคันนะครับผมสครับเพจทีด้าตรงรุ่นนะครับ มาชมด้านหลังกันครับ แผงประตูสวยงามครับ พรมกระดุมรอบคันครับ ดูเบาะหลังครับแน่นๆเลยครับเหมือนไม่มีใครนั่งเลยครับแน่นๆฟูๆเลยครับผมเป็นเบาะหนังนะครับผม ตัวนี้มีที่เท้าแขนนะครับแล้วก็วางแก้วน้ำ2ช่องได้นะครับผม ภายในค่อนข้างสวยครับสวยสะอาดครับผม ดูด้านท้ายกันครับ ด้านท้ายนะครับน็อตฝากระโปรงซ้ายขวาไม่เคยถูกถอดขยับครับ โครงสร้างเดิมๆครับ ลายเส้น ร่องน้ำสวยๆครับ เก็บของได้เยอะนะครับ ตัวนี้เป็น5ประตูนะครับ พื้นอะไรยังเดิมๆอยู่ครบครับผม เดี๋ยวเราไปดูภายในกันอีกรอบครับผม ผมมานั่งแล้วนะครับ ตัวนี้ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม แผงประตูครับ คอนโซลครับสวยงามครับ ขออนุญาตสตาร์ทรถนะครับผม สตาร์ททีเดียวติดชึ่งครับ แอร์เย็นครับ airbag คู่นะครับผมด้านซ้าย1ด้านขวาที่พวงมาลัย1นะครับผม trim ลายคอนโซลนี่สวยๆอยู่เลยครับ สวยๆครับซูมให้เห็นกันเลยครับผม ด้านฝั่งนี้นะครับมาพร้อมกับ airbag 1ลูกนะครับผมแล้วก็ ที่ เก๊ะเก็บของครับผม ขนาดใหญ่นะครับถัดมาด้านนี้นะครับตัวนี้ก็เป็น กล่องนะครับ ล้วงประมาณ1ฝ่ามือครับผม ของเก็บกระจุกกระจิกนะครับผม ถัดลงมาครับจะเป็นควบคุมวิทยุทั้งหมดนะครับแล้วก็ระบบแอร์นะครับแสดงผล เป็นแบบนี้นะครับผม ถัดลงมาครับก็จะเป็น ที่วางแก้วน้ำครับ2ช่องครับผม มีฝาเปิดปิดนะครับ หัวเกียร์ครับ ลายเหมือน Kevlar ครับสวยๆครับเดิมจากโรงงานนะครับมี overdrive ให้ด้วยนะครับผมถัดลงมาก็เป็นด้ามเบรกมือนะครับผม นี่ก็เป็นช่องเก็บของกระจุกกระจิกครับ power outlet ครับผม เบาะครับยังฟูๆครับแต่มันก็มีลอกๆครับอย่างที่ผมแจ้งนะครับลูกค้าตรงไหน มีตำหนิหรืออะไรเงี้ยผมแจ้งหมดนะครับผมให้ลูกค้าได้สบายใจได้นะครับผมแผงประตูอะไรเงี้ยสวยงามครับ ฝ้าเพดานสวยงามครับผม ด้านบนก็จะมี ที่ใส่แว่นตานะครับผม แล้วก็ไฟ2แผนที่ครับ ภายในถือว่าสวยเลยครับเดี๋ยวผมเก็บเบาะให้คู่หน้านะสวยเลยแหละครับคันนี้ครับผม จกซ้ายนะครับ ซ้ายหลังครับ ขวาครับ ซ้ายครับ กระจก4บานยังใช้งานได้ครบนะครับผม ภายในสวยๆเลยครับผม ระบบ ไฟตัวนี้เป็นระบบไฟออโต้แล้วนะครับผมมีไฟออโต้มาให้ด้วย ครับ ตรงนี้นะครับลูกค้าไฟออโต้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนก็มีที่หน่วงเวลาให้ได้นะครับผม กุญแจเป็นแบบบิดนะครับ เป็นกุญแจ keyless แล้วนะครับผมรุ่นนี้ครับผม ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ สวยๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับผม เครื่องสภาพสมบูรณ์ครับ เครื่อง 1,800 4 สูบแล้วนะครับผม เครื่องเดินนิ่งๆเลยนะครับผม ไม่มีสะดุดนะครับ ห้องเครื่องยังเดิมๆอยู่นะครับผมคานหน้าเดิมนะครับ ห้องเครื่องเดิมครับ แผ่นเพจนะครับผม ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับ เครื่องสภาพค่อนข้างสมบูรณ์เลยครับผม โอเคนะครับผมมาสรุปกันอีกรอบนะครับ กับคันนี้กับเจ้า Nissan Tiida นะครับ hatchback 5 ประตูนะครับ เครื่อง 1,800 ตัวท็อปนะครับผม เครื่อง 4 สูบนะครับ เครื่องดีสภาพสมบูรณ์ไม่เคยติดแก๊สนะครับผม มาพร้อมกับ skirt รอบคันสวยๆนะครับผม ปี 2009 จด 2010 นะครับ กับราคา 159,000 บาทเท่านั้นนะครับผม เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีเลยนะครับ คันนี้ ชญณรงค์รถบ้านนะครับ อยู่กรุงเทพนะครับ ถนนหทัยราษฎร์ซอย 37 นะครับผม หรือลูกค้าสนใจคันนี้โทร 085-817-9617 นะครับผม หรือ ID Line นะครับ MM2919 ครับผม ก็แอดไลน์มาคุยกันได้ครับ อยากให้ดูตรงไหนถ่ายตรงไหนบอกได้เลยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ชญณรงค์รถบ้านมีรถบ้านสวยๆ มานำเสนอตลอด ราคาไม่แพงนะครับผม ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ